มันเริ่มมีลายๆอ่ะ
ละลูกผมลายผม
ไหลขึ้น
นี่ไง
ขึ้นออก
มันปกติมันจะต้องมาแรงเงาใช่ไหมอ่ะดูนี่มันก็เริ่มขึ้นขึ้นมาอย่างนี้จริงๆแต่มันไม่ได้ขึ้นแบบยาวเนี่ยมัน
อ่า อ๋อ
อืม
ก็ค่อยๆขึ้นอ่ะ
ก็ต้องใช้
อีเนาะ
อืม
เวลาตรงนี้
เพราะนั้นสุชาติตาเจริญนี่ไปไกลแล้วเธอนึกออกปะ
<laughs>
แต่เอาเนี่ยมันก็เริ่มมันขึ้นจริงๆไอ้
อืม
เออ
ตัวนี้มันทำมาจากส่วนไหนของปลา
อันเนี้ยค่ะทำมาจากด้วยความว่าว่าปลาเนี่ยเริ่มหมด
อืม
อันนี้ก็เลยทำมาจากเอ่องาค่ะ งาดำแล้วก็สารสกัดจากงาดำสารสกัดจากใบบัวบก
อ๋อ
สารสกัดจากว่านหางจระเข้
อืม
อืม
แล้วก็สารสกัดจากโรสแมรี่สารสกัดพวกเนี้ยค่ะเอาไว้ดูดซึมแร่ธาตุพวกนี้อีกรอบหนึ่ง
โอ
ณ
อืม
ค่ะ
วันนี้คุณรู้ไหมฮะทำ
้
แล้วก็ทำให้ผมแบบแข็งแรง
องค์ องค์การนวัตกรรมทำไมถึงอยากให้ทำเพราะเราอยากจะต้องมีของบางอย่างที่เราไม่ได้ไปเอานำเข้า
อืม
ถูกต้อง
เราจะต้องเอา
ใช่
ค่ะ
ของเราเนี่ยส่งออก
ส่งออก
ถูกต้อง
แล้วปรากฏว่าณวันนี้ไปกวาดรางวัลจากทั่วโลกมาแล้วฮะ
ค่ะ
อืมเห็นบ
ค่ะ
ภูมิใจจริง
อกว่านายกรัฐมนตรีก็รู้จัก
ค่ะ ก็คือท่านก็เหมือนกับว่ามีคนบอกมาว่าเนี่ย อันเนี้ยก็คือเป็นอันที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศ ท่านก็เลยชื่นชมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็
อืม
มีคนบอกว่าใช้แล้วดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
ๆอืม
เป็นรัฐมนตรีบ้าง
อืม
เป็นอะไรบ้างก็จะอยู่บนโต๊ะของเขาอะไร
อ
อ่
อย่างเงี้ยค่ะ
ื
า
ม
ค่ะ